อ่ะฮะ
Jag tror att det var runt.
อ๋อมันdet där som de bygger då.
Ja.
De är helt ny. แดดดีมากๆเลยวันนี้
Alltså helt, ett helt nytt.
เดินเข้ามาดูที่แถวๆนี้จ้ะ
Nej, ร้อน
<laughs> พากันออกมาเดินเล่นจ้ะตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าเกือบๆจะเก้าโมงเนาะเห็นว่ามีแดดก็เลยออกมาเดินดู พอดีว่าแถวนี้เขากำลังสร้างขึ้นใหม่น้าไม่ได้จะซื้อหรอกนะเดินเข้ามาดูเฉยๆว่า เออเขาสร้างกันไปถึงไหนแล้วเพราะแถวนี้เจริญขึ้นมากๆเลยแต่ก่อนนะ ตอนน้าเป็นเด็กถนนสายเนี้ยที่น้ามาซื้อแต่บ้านอยู่แถวๆเนี้ยมีแต่ป่าไม่มีใครอยากที่จะเข้ามาเลยเพราะว่าน่ากลัวมากๆตอนนี้มีแต่หมู่บ้านมีแต่ร้านค้าร้านรวงแล้วก็เขาทำเป็นถนนตัดใหม่ไงถนนตัดใหม่เนี่ยเพิ่งจะทำได้เมื่อสักสิบปีได้แล้วมั้งเพราะตอนที่น้ามาซื้อยังไม่มีถนนตัดใหม่นะอ๋อ
Det är deras hus, va?
นี่จะชอบเลย
De bor säkert där uppe.
อ๋อ
Vad fan tog vi inte den för? Varför sa du inte att det var den dagen sedan?
อ๋อ jag vet inte om det är den här stället va?
Nej, men det står ju här.
อืมเป็นไงเหนื่อยไหมพอดีว่ามาแวะเจอร้านอาหาร เป็นร้านข้าวคลุกกะปิในลึกจ้ะก็ไม่ไกลจากแถวบ้านน้าหรอก ก็เลยแวะกินซะเลยหลังจากที่เดิน <coughs> เดินไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยอะแต่พอดีว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันที เดี๋ยวมาดูว่าน้าสั่งอะไรกันเนาะอืมของเขาคะน้าหมูกรอบและข้าวไข่ดาว อันนี้แกงเลียงจ้ะส่วนของน้ากะเพราเนื้อไข่ดาวเผ็ดๆน่ากินมากแล้วก็
Mm.
อืมเขาบอกว่าอร่อย มาชิมกัน
God kakao eller?
น้ำลายไหล
Mm.
Jag vet inte, har inte smakat än.
Var det kakao?
ยังไม่ทันได้ชิมเลย
Nej.
อ๋อ ยังไม่ทันได้ชิมเลยเขาถามแล้วว่าอร่อยไหม
Jag frågade om det är kakao, jag frågade inte om det var gott.
โอเค เขาไม่ได้ถามว่าอร่อยไหมเขาถามว่ากะเพราเหรออืมอืมอืมอร่อย
Gott.
อืม
Smakar inte det?
ใช่แล้วคุณทอด ชิม ของเขา
Jaha.
ของเขา <chuckles> บอกชิมของเขาบอกไม่ใช่กะเพรา <chuckles> บอกของเขา คะน้าหมูกรอบ อืม ชิมแกงเลียงก่อน อร่อย เผ็ดร้อนสะใจ
Starkt eller?
อืม กับข้าวอร่อยจังวะกับข้าวเยอะมากๆนะกินไม่หมด ของสามีก็กินข้าวไม่หมดเพราะข้าวเยอะจริงๆเลยแต่เดี๋ยว แกงเลียงจะเอากลับบ้านจ้ะ ส่วนของน้า น้าเลือกกินเนื้อจนหมดเหมือนกันคือกินต่อไม่ได้แล้วแบบมันเยอะจริงๆ คลิปนี้ยังไงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า